อ่ะ กราบสวัสดีพี่น้องป้องไปสุขุสุขคนค่ะ โอ้ยเบิ่งลมเวลานี่นะคะ พัดหญ้าหญ้างาม เหมือนป่ากล้าเลยพี่น้องมันงามมะ หญ้างามค่ะมื้อนี้ มื้อนี้ล่มนะคะ ทั้งฝน ไป ยายกรจะพาเพื่อนๆ ไปลุ้นดูเห็ดนะคะ ไปลุ้นดูเห็ดเขาเรียกไม้พีเสือเห็ดเดือนห้าจ้ะ แต่ว่าขามทงไปพูดลิ้วลีลิ้วลีพี่น้องไปน้ำกันเลยจ้ะ ค่ะพี่น้องป้องปลายสุขุสุคนนะคะสะออนเขางามพี่น้องนะคะ ส้มดอกไม้เลยละเจิดมาเห็นป่าเขางามเอาไหมพี่น้องเบื้องน้ำโอ้ยป่าเขาบาเล่เข้าเจ้าไหมพี่น้อง แต่สะออนเนาะค่ะเนาะดูงามงามพี่น้อง เหมือนป่ากล้าเลยนะคะ ป่าเขาบาเล่งามสวดจุ่มกุ้มจ้าสะออนหลายจะเป็นพวกงามอุบาแต่ดอก อ่ะ เอาไหมพี่น้องชมน้ำจ้า ดูพี่น้อง เอาไปแล้วจ้ากำลังม่านบ่เนี่ย เหมือนเขากำลังจะมานะอุลูอิลี่อยู่เอาไปแล้วค่ะที่รักจ๋า พี่น้องมาสอนป้าปักเสียนน้ำยี่ก่อนค่ะ แกไปขั้นสมพี่น้องเอ้ยขั้นสมแสบคัก มึงดูค่ะ หลายหลายแถบนี่ โซนนี้เต็มไปหมดเลยนะคะ ปาดปาดปาด สิได้หักเมื่อน้ำเยอะแล้วนี่หลายปานนี้สะออนพี่น้องงามกะงามจ้า อู้ยมาเอาเด้อค่ะมื้อนี้ลมแห้งจ้า พี่น้องต้นไม้นี้ เป็นต้นไม้ที่อันตรายนะคะ เนี่ยมันจะคันนะคะ มันจะเกิดมาลักษณะอย่างนี้นะคะเนี่ยเนี่ย ต้นนี้อันตรายกินไม่ได้นะ เป็นพิษนะ นะคะเนี่ยเนี่ย แล้ว ต้นนี้ เดี๋ยวยายกรจะพาไปดูตัวที่มันกินได้นะใบมันก็จะเป็นลักษณะนะคะอย่างนี้ เนี่ย อันนี้คือกินไม่ได้นะคะคันนะคะอันตราย ดูใกล้ๆเนี่ยต้นเขาจะดูสวยมากน่ากินนะคะ ยอดอ่อนๆเนี่ยแต่ เป็นพิษค่ะลักษณะนี้ เพื่อนๆตอนนี้ลิกรเจอฝูงเห็ดแล้วนะคะ ฝูงเห็ดไม้พีเซอร์นะคะหรือว่าเห็ด เห็ดเดือนห้าพี่น้อง นี่ค่ะ สุดยอดสวยเลยค่ะ กุ้มนี่สิได้เป็นตาผุนละพี่น้องอุ้ยพี่น้องนี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ โอ้ยหลายแห้งพี่น้องกุ้มนี่แหม่ กุ้มบักใหญ่เลยค่ะได้เป็นตาผุนละพี่น้อง หาได้สิพาพี่น้องเก็บ เก็บมวนๆเด้อค่ะเด้อ มาเก็บเห็ดด้วยกันเลยค่ะ ใส่ถุงมือไม่ถนัดอ้าว ผลสุดท้ายก็ถอดสิคะ ถอดถุงมือแล้วพี่น้อง สวยๆเลยค่ะ นี่ค่ะ โอ้ยลมก็แห้ง นั่นนะคะ อากาศก็หนาวนะคะ แต่เห็ดก็มาให้เกิดไม่ให้เก็บ สวยเลยค่ะ พี่น้องได้ยินเสียงลมบ่ มือลมแห้งๆเด้อค่ะ ขาตันตันพี่น้อง นะ โอ้ย น้องเลย วันนี้อากาศไม่เป็นใจนะคะ แต่ยายกรก็มาเก็บเห็ดค่ะ เพราะว่าเห็ดเดือนห้า มันจะมาช่วงกลางเดือนห้าค่ะ นี่ฤดูกาลของเขามาถึงแล้วนะคะ ค่ะ ค่ะ เห็นไหม มาจุ่มนี่ค่ะ อ้าว เก็บเห็ดต้องใจเย็นๆเนาะพี่น้องต้องสิได้เห็ดงาม นี่ค่ะ นี่ค่ะ ใส่ตาไปเลย อืม ลองดู อย่างสวยเลยค่ะ อุ้ยตัดขาเนาะ นี่ โอ้ยดอกแน่นๆพี่น้อง สวยมากเลยนะคะ ที่นี่ได้ ได้แกงเลยเด้อค่ะเด้อบักใหญ่เลยค่ะ อุ่มใหญ่มากนะคะ มาตรงนี้ค่ะ อืม อืม เดี๋ยวนะ อืมพี่น้อง ค่ะ อืม สวยมากเลยค่ะ สวยๆเลยนะคะ โอ้ อืม นี่ค่ะ นะอ่ะ นะคะ เห็ดอันนี้จะเกิดตามป่าหญ้านะพี่น้อง มันสิมุดหญ้าอยู่จังเสียค่ะ เก็บเอาเลยนะคะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย อ่ะ อืม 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 ค่ะ อ่ะตัดแล้วค่ะ มาหมุนเอาเห็ดเด้อค่ะ โอ้ยเนาะอ่ะ อ่ะ มาหมุนเอาเห็ดเดือนหาจ้า อ่ะ อ่ะ ต่อค่ะ เอ้ ตรงนี้ยังสวย เออ โอ้ยเห็ดเดือนห้าอย่างสวย อ่ะ นี่ค่ะ สวยมากนะคะ อืมค่ะ เห็นป่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ ได้ เยอะแล้วค่ะ อ่ะ อ่ะ อีกค่ะ นี่ก็ ค่ะ ตัดขาเอาเลยเพื่อนๆ ค่ะ ค่ะ เห็ดเดือนหาพี่น้อง เขาเรียกไม้พีเสือนะคะ น้องสวยงามจริงๆนะคะ สุดยอดเลยนะคะ ค่ะ เอาขี้ดินออกพี่น้อง ถ้าเขามาเขาจะมาเป็นทีมกันนะคะ เห็ดอันนี้ ก่อนได้ตาหนึ่งเลยเด้อค่ะเย่ เห็ดทีมเดียวพี่น้อง เห็ดกลุ่มเดียวนะคะ พ่อกินเลยค่ะพี่น้อง ไปทำกับข้าวกันจ้า หักเอาผักสมเมื่อน้ำพี่น้อง นี่ค่ะ เอาไปใส่ แกงเห็ด นี่ ยอดประมาณนี้เลยค่ะ เอาไปค่ะ ค่ะพี่น้องป้องปายชาว YouTube สุขุสุคนตอนนี้ยายกรมาถึงบ้านแล้วจ้า ก็ได้ผักติดไม้ติดมือเขามาพร้อมเนาะค่ะ ผักเสียนสมคันสมพี่น้องนี่คันสมแซ่บแซ่บเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็สิผักติ๋วเอามาแกงใส่เห็ดค่ะนี่ เห็ดเดือนห้าพี่น้อง ไปเก็บเห็ดเดือนห้าก็ได้ ก็ได้ผักมาพร้อมเนาะค่ะ อันนี้ผักติ๋วผักติ้วป่านะจ๊ะ เป็นอย่างสี่นะคะพี่น้อง ผักกริซ่าค่ะนี่สิมา เอามาผัดน้ำมันหอยจ้า ส่วนตัวนี้ นางเอกของเรานะคะ เสียงโทรศัพท์ผู้ใดพี่น้อง บ่แม่นโทรศัพท์ที่ก่อนดอกเนาะ ส่วนผักตัวนี้เนาะค่ะรสชาติเอามาลวกแซ่บแซ่บเด้อค่ะเด้อ ต้นกินได้จะเป็นอย่างนี้นะเพื่อนๆนะ ก้านแดง แล้วก็จะมีก้านขาว อร่อยทั้งนั้นเลยนะจ๊ะ มันสิเป็นหอมๆลวกแล้วมันสิเป็นคืออ่าแครอทนะคะ วิตามินหลายหลายนี่ นะคะนี่ ไปหาเรียกเอาต้นใหญ่ๆมันมาลวกค่ะพี่น้องนี่ละ ลอกออกนะคะลอกแล้วเอาไปลวกแล้วก็ไปพัดไปต้มได้นะคะแซ่บ นี่นะคะ นี่ แล้วก็นี่เห็ดเดือนห้าของเราหรือว่าก็เอื้อนว่าอัน อ่าอีหยังก็ไม้ ไม้พิษเสือพี่น้อง สวยสวยนะคะ นี่นะคะ ฝรั่งผ้ากินได้นี่ ไม้พีเสือกับพี่น้องนี่ ได้มาบักหลายเลยเนาะค่ะ อันนี้กินบ่เบิด ทิ้งไว้สองสามมือบ่ต้องล้างน้ำก็บ่เสียเด้อค่ะเพิ่นสิอยู่จังซี่เอาป้องอยู่จังซี่ละจ้ะ โอเคค่ะพี่น้อง ก็ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดติดตามนะคะ ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอของยายกรจ้า คลิปนี้กับพาไปเก็บเห็ดพาไปเก็บผัก จากลาท่านผู้ชมไปแล้วเราไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ